ติดตามรายการของเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะที่เป็นตัวของ เอส ที เอ นะคะโหขึ้นมาเป็นเด้งค่ะ และล่าสุดยังมีไทรี ที เอช อาร์ อี อีกขึ้นเป็นเด้งด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหได้หุ้นเป็นเด้งจากคุณกิตพงศ์เนี่ยมันหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวอัปเดตมุมมองคุณกิตพลกันต่อนิดนึงในเชิงของ Fundamental นะคะ Valuation ของตลาดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งสหรัฐจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดยังไงนะคะ พูดคุยกันกับทางด้านของคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เอ็ม ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็ไปอัปเดตมุมมองกันเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ คุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อัปเดตมุมมองนะคะ SET Index กับตัวของตลาดหุ้นบ้านเราสักนิดนึงนะคะ รวมไปถึงหุ้นเด่นที่ follow คุณกิตพลมาไม่ว่าจะเป็น เอส ที เอ หรือว่าล่าสุดไทรี โอ้โห ก็ขึ้นมาเป็นเด้งเลยทีเดียวนะคะ ค่ะมาที่ตลาดก่อนเลยนะคะ
โอเคครับก็
เชิญค่ะ
นะครับ ก็ภาพของตลาดเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในช่วงที่เป็นรอยต่อที่ผันผวนนะครับ แต่ว่าจะเป็นการผันผวนโดยสลับจากหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ย ไปยังหุ้นขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตรงนี้ถามว่าโอกาสที่จะผันผวนลงไปต่ำพันสองมีหรือเปล่า ต้องบอกว่าก็ยังมีนะครับ เนื่องจากว่าภาพของการฟื้นตัวตรงนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายจริงๆยังหลายตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ confirm มากนัก รวมทั้งถ้าเราไปดูดัชนีหุ้นสหรัฐก็จะพบว่าหลังจากการหลุด support สำคัญในดัชนีสำคัญสำคัญเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยยังต้องลุ้นการกลับขึ้นไปปิดเหนือกว่าระดับของการหลุดลงมาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องยังต้องทำใจว่าโอกาสที่เราจะเห็นความผันผวนในช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือถึงแม้จะผันผวนเนี่ยภาพของการ rotation จากหุ้นกลางหุ้นเล็กกลับเข้ามาเป็นยังเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยยังเป็นภาพที่มันอ่อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าในรอบหน้าสิ่งที่เราจะต้องทำหรือต้องระวังก็คือว่าหนึ่งมีหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหลายๆตัวที่กำไรเยอะๆนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะไปต่อมากๆไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงจากแรงทำกำไรในระดับหนึ่ง อันที่สองก็คือถ้ามันจะไปมันจะไปด้วยหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งหุ้นขนาดใหญ่ ถ้าเราลองไปไล่เรียงในเซ็ตห้าสิบดูแล้วเนี่ยในกลุ่มที่มัน underperform มากๆเนี่ยถ้าตีเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือตัวของทางด้านกลุ่มธนาคารกับกลุ่มของทางด้าน กับกลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไม่ได้นับในพวกของสองกลุ่มนี้เนี่ย มันก็จะมี ตัวของ ครับก็จะมีตัวที่ เอ่อเราเห็นภาพนะครับก็คือจะเป็น ตัวของถ้าไม่ใช่สองกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกอย่าง เอ ดับเบิลยู ซี นะครับตัวทางด้าน ซี พี เอ็น นะครับหรือว่าบ้านปูเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าลงมาเยอะจนกระทั่งอยู่ในจุดที่มีโอกาสจะฟื้นตัวได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆตรงนี้ในกลุ่มหุ้นใหญ่ถ้าเป็นธนาคารผมคิดว่าการฟื้นตัวเป็นไปได้ครับแต่ว่าให้มองเป็นกลยุทธ์เรียกว่า rebound ในขาลงเป็นหลักก่อนนะครับในขณะที่ถ้าจะใครรู้สึกว่าเอ๊ะไม่สบายใจอาการเก็งกำไรหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ให้ไปมองในตัวของพวก เอ ดับเบิลยู ซี บ้านปูนะครับหรือว่า ซี พี เอ็น ได้โดยตั้ง stop loss ไว้ที่ low เดิมซึ่งต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไกลมากนักนะครับผมคิดว่าในรอบตัวนี้ครับเป็นรอบเก็งกำไรที่ดูน่าสนใจเพียงแต่ตอบไม่ได้ครับว่าจะยังมีรอบที่ต่ำ หนึ่งพันสองร้อย ให้เราเห็นอีกสักช็อตหนึ่งหรือเปล่าครับ
ค่ะนะคะส่วนหุ้นเด่นที่แนะนำมานะคะ ขออัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะ กลุ่มของประกันไทยรีก็ขึ้นมาเป็นเด้งเลยตั้งแต่คุณกิตพลแนะนำนะคะ ก็แล้วตัวของทิปมีโอกาสจะขึ้นตามแบบนี้ด้วยไหมคะ แล้วก็สำหรับตัวไทยรีนี่คือถึงเป้าหมายหรือยังต้อง take profit ไหมคะ
โอเคครับไทยรีเราเคยคุยว่าบาทยี่สิบถึงบาทสามสิบซึ่งก็ถึงแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยภาพของการทะลุแถวประมาณโซนหนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแรงเหวี่ยงที่คาดหวังได้ที่เป็น target เนี่ยประมาณใกล้ๆบาทห้าสิบนะครับซึ่งก็จะเป็น target ที่วันก่อนขึ้นไปถึงบาทสี่สิบเจ็ดเลยนะครับทีนี้ภาพของการที่ยังรักษาภาพของการแกว่งออกข้างอยู่โดยที่ไม่ได้เสียไปเนี่ยนะครับแล้วก็ volume เองก็ต้องถือว่ายังไม่ได้ออกแบบจนดูจนดูเยอะแยะอะไรเนี่ยความคาดหวังโอกาสปรับขึ้นต่อก็ยังมีนะแต่ว่าต้องบอกว่าตรงนี้คือพื้นที่ที่เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่ที่ต้องบอกว่านี่คือพื้นที่ของการเก็งกำไรเพียวๆแล้วนะครับก็เรามองว่าในภาพเนี้ยในภาพใหญ่ของคนที่เก็งกำไรมาในตลอดทางเนี่ยโซนแถวหนึ่งบาทห้าสิบถึงหนึ่งบาทเจ็ดสิบเนี่ยเป็นโซนที่เราคิดว่าบาทเจ็ดสิบแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าการขึ้นไปในโซนนั้นเนี่ยเรียกว่าต้องเน้นในการ take profit มากกว่าที่จะลุ้นให้มันไปต่อไกลๆนะครับก็ตรงนี้คงไม่ไล่ตามนะครับยกเว้นแต่ว่าใครจะซื้อเก็งกำไรก็ให้ตั้ง stop ได้ครับที่บาทสามสิบสองนะครับแล้วก็ลุ้นบาทห้าสิบถึงบาทเจ็ดสิบนะครับทีนี้ทิพยประกันภัยน่าสนใจหรือเปล่าผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นตัวหนึ่งที่เราก็แนะนำมาด้วยกันกับไทยรีเหมือนกันแต่ว่าแล้วก็ขึ้นไปได้ดีเลยนะขึ้นไปถึงประมาณสักสามสิบบาทได้จากแถวๆยี่สิบสามบาทปรากฏว่าโอ้ถอยลงมาก็ถอยลงมาลึกจริงๆนะทีนี้ถามว่าถอยลงมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรผมคิดว่าเป็นเพราะความเอ่อเนื่องจากว่าจากนี้ไปมันจะมีเรื่องของการแลกหุ้นนะครับก็คือการ
ค่ะ อืม
tender ออกจากตลาดของตัวทิพยประกันภัยแล้วก็เปลี่ยน swap หุ้นเป็นหุ้นตัวใหม่ก็คือทิพยประกันภัยโฮลดิ้งเข้ามาแทนนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้มันจะใช้เวลานะครับซึ่งทำให้หลายคนที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะอยู่ในกระบวนการเนี่ยก็ไม่อยากที่จะ participate ก็เลยกลายเป็นว่าแถวสามสิบเนี่ยคน take profit ลงมาค่อนข้างจะเยอะแต่ว่า ในโซนแถวๆนี้ที่ราคา พี อี เจ็ดเท่าแล้วก็ปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับช่วงสั้นที่มันลงมาวันก่อนเนี่ยอาจจะมีอีกข่าวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวร้ายท้ายๆแล้วก็คือการที่ท่อก๊าซของปตท.ระเบิดแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเราอ่านข่าวว่าท่อก๊าซ สามพัน ล้านหรือว่ามูลค่าทุนประกัน สามพัน ล้านเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขารับความเสี่ยง สามพัน นะเขาจะเก็บความเสี่ยงไว้เองแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่มันโดนแย่จริงๆก็โดน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่อให้โดนความเสียหายไป สามพัน ล้านเนี่ยก็อาจจะโดนผลกระทบประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กว่าล้านนะครับดังนั้นผมคิดว่าเท่าที่ดูแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีการระเบิดดูน่ากลัวแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึง สามพัน ล้านนะครับดังนั้นภาพตรงนี้ก็มองว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยสมมติว่าเราให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยกำไรของเขาปีที่แล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านก็ตีเป็นผลกระทบประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเองเพราะฉะนั้นก็ในราคาตรงนี้ครับผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญจากเรื่องท่อแก๊สระเบิดครับ
ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนมุมมองเลยต้องกราบขอบพระคุณคุณกิตพลมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกิตพล ไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับช่วงภาคเช้า Stop Loss ลาไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งรายการต่อ เพราะฉะนั้นกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามรายการต่อในช่วงถัดไปนะคะ ก็จะพบกับคุณอิง อ่าจะพบกับคุณอิงนะคะ แล้วก็จะพบกับคุณนเรศนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีอาจารย์สุนันท์มาเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงภาคเช้าวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการของเราเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ